โอ้โหไฟพาร์ทมีปะได้ต่อพาร์ทปะ
ครับนี่ ปิ๊บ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 
โอ้โห นี่พร้อมออกทริปจริงๆเนี่ยเชียงใหม่นี่สบายเลยนะ
อันนี้
ป่านกแก้ว
เนี่ย
อ้าวคันนี้ 500X ปีไหน
ตัวนี้ปี20
ปี20ใช่ไหม
2020
เลขไมล์เท่าไหร่ครับพี่
เลขไมล์ประมาณ1300ถ้ามาแล้วไม่ต่อนะเติมน้ำมันเต็มถังเลย
เติมน้ำมันด้วย
100 บาทเต็มถังแล้ว
เพราะว่าน้ำมันเดิมมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วใช่
โอเค นี่
ถ้ามาจากคลิปของคุณภคินวาไรตี้จาก 145,000 นะคะลดพิเศษเหลือแสน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภคินวาไรตี้นะครับตอนนี้เราอยู่กับบ้านเสี่ยแบงค์นะครับหรือว่าคุณพิทักษ์นะครับตอนนี้เราจะมา ดูว่า 500X เขาเนี่ยเขาซื้อมาไม่ได้ไม่กี่เดือนกี่วันเขาก็จะขาย นี่คันนี้เลย แล้วเสียงก็เข้านะคุณติดไมค์อยู่โอ้โหกินมะม่วงด้วยนี่เจ้าของบ้านนะฮะ พี่แบงค์สวัสดีครับนี่ช่องหนูยุออนทัวร์ คันนี้ขายเท่าไหร่
อะไรครับนั้น
นี่
คุณมาทำอะไรบ้านผมเนี่ย
คุณจะปล่อยแล้วเหรอ
ไม่คุณ
ข่าวว่าผมอยู่ข้างบ้านคุณผมเลย
ไม่ผมจะปล่อยเนี่ยหนูย้อน
ปล่อยเมีย
ปล่อยเมียไว้
ขายไม่ออก
โอ้โหบ่นทุกวัน
คันนี้ขายเท่าไหร่ 500X จะขายไม่ใช่เหรอได้ยินบอกคุณจะไปเอา GS
ผมตั้งไว้ในใจเลยในอารมณ์อุดมคติผมอะ
ครับ
คันนี้300,000
300,000นี่คุณขายตัวพันป่ะ
ไม่ใช้300,000โลค่อยขาย
อ๋อโอเค อันนี้ขายจริงๆใช่ไหมผมจะลงช่องให้ดูเลยนะ
ขายจริงครับขายจริง
รีวิวมีอะไรบ้างที่แต่งมาถ้าใครสนใจนะครับราคาก็ เดี๋ยวบอกท้ายคลิปหรือบอกตอนนี้เลย
เดี๋ยวบอกชื่อเบอร์
ฮะ
ชื่อเบอร์ อย่าให้เบอร์ไง
โอเคของแต่งมีอะไรบ้างพี่
พูดสิ
พูดสิครับคุณพิทักษ์
มะม่วงเปรี้ยวดักบ้านแม่ผมอะ
คุณจะขายรถหรือคุณจะขาย present มะม่วง
แต่งนะนี่ไงมีตัวนี้เพิ่มครับ
ครับ
ตัวนี้
สปอตไลท์นี่ใช้งานได้หมดไหม
ใช้ได้จริง
ใช่ครับถ้าใช้ไม่ได้ผมไม่ใส่หรอกครับ
อันนี้ไฟของเปีย
ครับ
อันนี้ก็อะไรสแลน
สแลน
สแลนเดอร์
สแลนสแลนโอเคช่างมันเถอะอ่านว่าเป็นสปอตไลท์แล้วกันตัว 500X ตัวปี 2020
มีการ
แล้วมีการ์ดนี้ให้ด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่แต่งเต็มมากเลยโอ้นี่เสริมแฮนด์ก็มีอีก
อันนี้เขาเรียก
ตายแฮนด์เพิ่ม
ยกเยียง
ยกเยียงนะครับแล้วก็นี่ชิวก็คือคงไม่ใช่ชิวเดิมแน่นอน
ไม่ใช่ครับ
ชิวแต่ง
ชิ้นนี้แพงมากเลย
เท่าไหร่ครับ
สั่งนี้ต้องสั่งอ่ะ เกือบปีอ่ะสั่งกว่าจะมาส่งได้
โอ้โห เอาความจริงอะไรบ้างไหมเนี่ย เลขไมล์เท่าไหร่แล้ว
ทำไม13ครับ
กุญแจอยู่ไหนครับรถคุณป่ะเนี่ยครับคุณพิทักษ์
ไม่มา ได้
คุณไม่เคยพร้อมอะไรเลยสักอย่าง
เสียบไม่ได้
นานๆจะถ่ายทีนึงนะครับ
ประมาณ13,000ขอกุญแจนะครับ ใช้อยู่นะ
เลข 10,000 กว่าโลแล้วใช่ไหม
ใช่ครับหมื่นบวก
เดี๋ยวเขากำลังไปหากุญแจอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยปี๊บพี่มีปี๊บ3 ใบให้เลยใช่ไหม
นู่นอีกสองใบ
เนี่ยปี๊บโอ้โหสวยนะครับ
ครับปิ๊บแยกขาย
แยกหรือว่าขายแถมไปขู่พี่คือแถมไปเลยดิ
เอาแถมมาเลยเอา ผมถือว่ามา
อุตส่าห์มาออกช่องใหญ่แล้วเนี่ย
ผมต้องมาจากช่องคุณ
นี่ดูเลขไหมดูเลขไหม
ไม่แท้นะครับ
13,000นะครับ
ใช่ไม่แท้
13,400 โล
ใช่
เกิดมาจากช่องผมนี่มีส่วนลดไหม
อันเนี้ยไม่แท้ ทำไมจริง มันหมุนอยู่ข้างล่าง
โอเค โอเคนะครับแล้วก็
นี่ติดนี้ด้วยนะเนี่ยติดนี้นะเนี่ย
อะไรอีกอ่ะ
power outlet
อ๋อต่อให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
พร้อมใช้งานนะครับพร้อมบอกทริปได้ยาวๆเลยนะฮะ
กิ๊บ ไม่ยาวดิแบตหมดก่อนนะ
ไม่ต้องพูด
อ๋อโอเค
อุตส่าห์เชียร์ขายของให้เนี่ยแล้วท่อคุณไปผ่ามาเลยใช่ไหม
ไม่ผ่า
เสียงไม่แปลกๆนะ
ผ่าหมกมา
ไม่ผ่าบ้าคอดสด
หมกมาท่อหมกมานะครับ
ครับ
เอาอะไรกับคุณพิทักษ์ไม่ก็ได้
นี่
อันนี้ก็คือกันดีด
กันดีดยังไงมันต้องมีอยู่แล้ว
นะครับหน้าฝนต้องมีของมันต้องมีนะครับ
ถ้าไม่มีนะดูช่องช่วงเนี้ยล้อมันใหญ่
โอ้ย
กระเด็นออกหมด
เสื้อเปียกหมดนะ
ใช่อันนี้แหลกเดิมๆ
ก็ คือพร้อมออกทริปเลยเสียบกุญแจจ่ายเงินสดพร้อมขับออกทริป
ไม่ออกดิถ้าเมียไม่ให้ตังค์เลยอ่ะ
มันไม่ใช่พูดถึงคนอื่นเขามาซื้อดิเขามีตังค์ดิไม่ใช่ผมคุณอย่ามาเปรียบบ้าน49ดิ
มันต้องเติมน้ำมันไป อ๋อใช่พอ คลิป
ขอฟังเสียงหน่อยครับพี่
ครับฮะ
ขอฟังเสียงท่อหน่อย
มันดังก็ดิ
นะ
ไม่ใช่
มาฟังเสียงท่อกันนะครับว่าเสียงจะนุ่มแค่ไหน
ไม่ เมียคุณดูซีรีส์อยู่เปล่า นี่ใส่นี่มาด้วยนี่ที่พักเท้า แล้วก็ แป้นเบรก
มีทุกอย่างเลยนะครับ
มีที่ใส่ขวดน้ำสองฝั่งเลย
โอเคพร้อมบอกที่เป็นจริงด้วยเลย
นี่แคทมาใส่ไอ้
เปิดไฟสปอตไลท์หน่อยพี่
ตัว
ดูสปอตไลท์หน่อยสปอตไลท์เปิดหมดเลย ทุกดวงเลยครับ
อ๋อ
โอ้โหไฟพาร์ทมีปะได้ต่อพาร์ทปะ
ไฟฟ้า
ครับนี่ ปิ๊บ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 
โอ้โห นี่พร้อมออกทริปจริงๆเนี่ยเชียงใหม่นี่สบายเลยนะ
นี่ อันนี้
ปากนกแก้ว
เนี่ย
อ๋อนี่ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วเข้าห้องทิป
ใช่ คือไม่ต้องทำเลยอ่ะ
ราคาไม่แพงนะจริงๆ
เสียเงินอย่างเดียว
ขับให้ดูรอบ
145,000 บาท
แต่ถ้ามาจากคลิปคุณ
ถ้ามาจากช่องภาคีวาไรตี้
ถ้ามา500,000
กูเอาความจริงเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่หันมาทาง
แกไม่ต้อง
ไม่ลดให้ 5,000
เหลือ140,000
ถูก
โอเค
5,000
แล้วก็แถมทุกอย่างอย่างที่พูดเลยนะครับในคลิปเนี้ยนี่เลยปี๊บเปิ๊บเนี่ยอันนี้หมากับคนไม่แถมนะครับ
ใช่ เติม นี่ ถ้ามาแล้วไม่ต่อนะเติมน้ำมันเต็มถังเลย
เติมน้ำมันให้เต็มถังด้วย
100 บาทเต็มถังแล้ว
เพราะว่าน้ำมันเดิมมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วใช่ครับ
โอเค นี่น้ำมันเดิมมีอยู่แล้วนะครับ2 ขีด
ใช่ เติมน้ำมันครับปิดก่อนครับ
โอเคมันหนวกหูด้วยแหละครับ
ถ้ามาในคลิปว่าอะไรนะของ
ใช่ครับ
เอาแม่บ้าน
นี่
เอาพูดดิเอาพูดดิ คุณ
ถ้ามาจากคลิปของคุณภคินวาไรตี้จาก145,000นะคะลดพิเศษเหลือ140,000ถ้วนเติมน้ำมันให้เต็มถังไปกลับเลย
โอเคใครรีบ
ไม่
รีบมานะ
ให้เบอร์โทรไว้นะโทรมาเลยนะ
ไปกลับหมายถึงเขาขี่กลับบ้านไปแล้วแล้วกลับมาเติมเราอีก
ได้
อันนั้นเรื่องของคุณก็คุณก็คุยกันเองผมไม่ได้
ไม่ทำ
อยู่ที่แม่บ้าน
อะไรนะครับ
นี่มีนี่
ค่ะ อยู่ที่แม่บ้านเนาะ
ด้วย นี่ใส่นี่ให้อีกเนี่ย
เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ท้ายคลิป
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับแล้วก็ใครสนใจก็คือโทรมาก่อนได้ก่อนนะ
ไอ้ที่บอกทั้งหมดเลยเนี่ยถอดออกหมดนะราคา140,000เนี่ย ไม่ได้ใส่เนี่ย
เอาดี
แล้วแสนแล้ว145,000ไม่ถอดเลย
ไม่คุณไม่ต้องพูดนะเพราะขายได้จริงไหมเนี่ยคุณกินมะม่วงต่อไปดีกว่ามาพูดไม่หยุดเลย
เนี่ย
อันนี้คือแถมตามที่พูดเลยนะครับอันนี้คือพี่เขาพูดเล่นนะแต่พี่เขาขยับไปเป็น GS 1200ส่วนคันนี้ยังไม่ขายนะ
ไม่ขายไม่ขายอันนี้รักอันนี้รักเหมือนกัน
มะม่วงหลังบ้าน
อันนี้รักเหมือนกัน
อันนี้เก็บไว้ให้แม่บ้านขับ
อันนี้ขายไหมอันนี้ขายไหม
อันนี้ถ้ามีคนซื้อก็ขายค่ะ
ขายไหมครับนี่
ถ้าไม่ขายก็ไปปล่อยวัด
โอเค
ทูลูทูลูทูลู
ไปขับให้พี่เขาดูรอบนึงไป
ไม่ขับไม่เอา
ไม่ต้องขับหรอก 500X มันผมเคยขับแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคอยู่มันโอเคอยู่ขับได้ขับดี
อ๋อ อ๋อคุณพาคินเขาเคย
ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับรู้สึกว่าพี่เขาเพิ่งจะเปลี่ยนยางมาด้วยยางก็ยางใหม่นะเนี่ย
เอายัง
ยางให้ใหม่
ยางเพิ่งเปลี่ยนมาไม่
แต่ นี่แต่ด้วยแต่
ยังไม่ถึง1,000 โลแต่เห็นแล้วตั้งแต่ตอนแรกคุณ
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่เรียบร้อย
ใช่ทุกอย่างคือพร้อมออกคลิปมากๆของเดียวก็ปล่อยเมื่อคืนทุยคนละเรื่องละ12บวก18บวกแล้วครับ
ใช่ ผมปล่อยเมื่อคืนผมก็ปล่อยมาของเหลว ครับ
โอเค
ครับ
สเตอร์ก็คือยังเต็มอยู่นะ
สเตอร์เดิมๆมันไม่ค่อย13,000เอง
13,000 โล
จริงๆสเตอร์วิ่งได้30,000 โลนู่น
รถเราใช้
รักษามากดูดิเขาใส่
เอาตรงๆนะใครได้คันนี้ไปอ่ะ
น้ำมันเคลือบไว้ตลอดเวลาแทบไม่ได้ขับ
ไม่บอกก่อนนะไอ้รถคันนี้มันไม่ใช่รถมือเดียว มันเป็นรถซื้อมาจากพี่ชายอีกทีนึง
รถมือสอง
แต่พี่เขาก็คือซื้อมาจอดเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าเขาโอนลอยมาสามารถคุณไปจัดการเรื่องโอนเอง
ก็คือพร้อมเล่มพร้อมโอนเรียบร้อย
มีปิ๊บพร้อม
ปีพร้อมออกทริป
รับรองใส่แล้วหลุด
ก็สถานที่ก็คือโทรมาได้เลยนะครับอยู่ลำลูกกาคลอง4บอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับหมู่บ้านเอ็มไลท์นะฮะ
ผมว่าเนี่ย
ให้เบอร์พี่เขาได้
เดี๋ยวให้เบอร์ลงที่ในคลิปใครที่กำลังหา สไตล์ touring แบบราคาไม่แรงมากเนาะ
ไม่ต้องหาเลยมาที่นี่ได้เลย
500X มาที่นี่เลยจบเลยนะ
ใช่ไม่ต้องหาครับไม่ต้องหาครับ
ของแต่งไปแล้วครับ
มาแล้วครับ
โอ้กำลังถ่ายคลิปอยู่หมาหาย